สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ถนนสุขุมวิทนะครับ บริเวณทางแยก ไปหาดแม่รำพึงครับ กำลังจะขับรถเข้าตัวจังหวัดระยองครับ เป้าหมายจุดมุ่งหมายสำหรับทริปนี้ก็คือจะไปนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด วันนี้ผมจะพามาสำรวจเส้นทางถนนสุขุมวิทครับ ช่วงที่ผ่านตัวจังหวัดระยอง ว่าปัจจุบันนี้สภาพการจราจรเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตามเส้นทางนี้นะครับ มาจากจังหวัดจันทบุรีหรือมาจากอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวจังหวัด สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดตราดหรือจังหวัดจันทบุรี เวลาเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมักจะไม่ผ่านตัวจังหวัดระยองครับ ดังนั้นผมก็เลยจะมาสำรวจเส้นทางมารีวิวให้ดูว่า ถนนสุขุมวิทช่วงที่ผ่านตัวจังหวัดระยองนะครับ สภาพการจราจรณปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้าง หาดแม่รำพึงอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ หาดแม่รำพึงเป็นหาดที่มีความยาวมาก ดังนั้นถนนสุขุมวิทนะครับ ก็จะมีทางแยกเพื่อเลี้ยวลงหาดแม่รำพึงหลายจุด ทำให้การจราจรติดขัดเป็นระยะระยะ ที่ไฟแดงนี้ก็สามารถเลี้ยวซ้ายลงหาดแม่รำพึงได้ครับ ถนนสุขุมวิทช่วงก่อนจะเข้าตัวเมืองระยองนะครับ จะมีทางแยกไปทางขวา เข้าทางหลวงหมายเลขสามสิบหกครับ เพื่อไปออกถนนมอเตอร์เวย์ เส้นทางนี้สำหรับนักท่องเที่ยวที่ กลับจากไปเที่ยวจังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรีแล้วต้องการขับรถเข้ากรุงเทพเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาผ่านจังหวัดระยอง หรือไปผ่านสัตหีบครับ เห็นป้ายสีเขียวข้างหน้าไหมครับ สองช่องขวาจะเป็นสะพานโค้งข้ามไปถนนหมายเลขสามสิบหกครับ แต่ถ้าจะไปจังหวัดระยองต้องชิดซ้ายไว้ และขับรถตรงไปเลย ช่วงนี้ก็จะเข้าสู่เขตเทศบาลนครระยองครับ ที่ไฟแดงสี่แยกด้านหน้านะครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปปากน้ำระยองได้ครับ ผมขับรถตรงไปตามถนนสุขุมวิทนะครับ ที่มองเห็นตึกสูงทางด้านขวานะครับก็คือโรงพยาบาลระยองครับ ที่ทางแยกนี้นะครับเราสามารถเลี้ยวขวาไปออกถนนหมายเลขสามสิบหกได้นะครับ ไปออกเซ็นทรัลระยองได้ นอกจากจะไปเชื่อมกับทางหลวงหมายเลขสามสิบหกแล้วนะครับเลี้ยวขวาเนี่ยตรงไปเรื่อยๆก็จะไปถึงอำเภอบ้านค่ายเลยครับ ถนนสุขุมวิทนะครับในส่วนที่ผ่านจังหวัดระยองนี้นะครับสองช่องทางซ้ายเนี่ยมักจะขับรถผ่านตลอดครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ อย่างข้างหน้านี้ครับหยุดทำไมก็ไม่ทราบ อ่ะไปได้แล้ว ทางด้านขวามือครับห้างโลตัสระยอง ที่เรามองเห็นอาคารสูงทางด้านขวามือนะครับ ก็คือโรงแรม Holiday Inn ครับ อยู่ติดกับห้างแหลมทองครับ ห้างสรรพสินค้าท้องถิ่นที่ใหญ่ที่สุดในตัวจังหวัดระยองครับ ที่มองเห็นป้ายสีขาวทางด้านซ้ายมือนะครับ นครชัยแอร์ครับ ท่ารถขนส่งของบริษัทนครชัยแอร์ ที่สี่แยกนี้นะครับ เลี้ยวขวาจะไปอำเภอบ้านค่ายครับ แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายนี้ก็จะเป็นทางลงไปที่หาดแสงจันทร์ ทางซ้ายมือครับ โรงเรียนเซนต์โยเซฟระยอง ถัดมาจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟระยองก็เป็นโรงเรียนอัสสัมชัญระยองครับ ทางด้านซ้ายครับที่ทำการของศาลจังหวัดระยอง ถนนสุขุมวิทช่วงที่เลยจากศาลจังหวัดระยองมานะครับ เพื่อมุ่งหน้าไปทางนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด ยังมีการก่อสร้างอยู่ครับ ยังไม่เรียบร้อยดี ที่มองเห็นแนวก่อสร้างทางด้านขวามือนะครับ จริงๆแล้วฝั่งขวามือนั้นจะเป็นถนนหมายเลขสามหกสี่เข้ามาเชื่อมกับถนนสุขุมวิทครับ แต่ตอนนี้ผมเข้าใจว่า น่าจะมีการก่อสร้างปรับปรุงอยู่ ดังนั้นถ้าต้องการจะเลี้ยวต้องขับรถเลยไปครับ แล้วยูเทิร์นกลับมาที่ บริเวณ วัดโขดหินครับ วัดโขดหินที่เห็นอยู่ทางด้านขวานะครับ ถ้าท่านใดต้องการจะกลับรถก็สามารถชิดขวาและกลับได้ตรงนี้ครับ ที่เห็นรถด้านหน้านี่แหละครับ จะสังเกตได้ว่านะครับถนนสุขุมวิท ส่วนที่ผ่านตัวจังหวัดระยอง ช่วงระหว่างนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดไปถึงศาลจังหวัดระยองครับยังมีการก่อสร้างกันอยู่ดังนั้นต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ เห็นป้ายสีเขียวนะครับถึงแล้วครับชิดซ้ายเพื่อเลี้ยวเข้านิคมอุตสาหกรรมครับ ถ้าขับรถตรงไปนะครับก็จะไปออกสัตหีบครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับโอกาสหน้าผมจะนำเสนอคลิปใหม่ๆอีก สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ